เหตุคนร้ายลอบเผาโรงเรียน6โรงในจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นจุดเริ่มต้นที่ฝ่ายความมั่นคงประกาศทุ่งยางแดงโมเดลเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคประชาชนในการมีส่วนร่วมดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในการแก้ปัญหาความไม่สงบนะคะซึ่งจะมีการประเมินผลความสำเร็จภายใน 3 เดือนก่อนขยายไปในพื้นที่อื่นๆครอบคลุมทั้ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาติดตามจากรายงานค่ะ
การประกาศให้ทุ่งยางแดงโมเดลเป็นแนวทางป้องกันการก่อเหตุเผาโรงเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการผนึกกำลังร่วมกันทั้งพลเรือนตำรวจทหารและภาคประชาชนโดยมอบภารกิจการควบคุมเส้นทางดูแลครูและนักเรียนให้กับกำลังประชาชนคือชุดคุ้มครองตำบลหรือชคต.และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.พร้อมจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วในหมู่บ้านและจัดตั้งศูนย์วิทยุระดับตำบลควบคู่กับการจัดให้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุของกำลังทุกส่วนท่ามกลางความคาดหวังว่าจะทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ลดความรุนแรง
ทุ่งยางแดงนี่ทางท่านผู้บัญชาการทหารบกก็ดีหรือว่าทางท่านนายกก็ดีนะท่านต้องการคือว่าเอาทำยังไงให้ประชาชนนั่นให้มีระบบป้องกัน ในการที่จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ในการป้องกัน
นายอำเภอเชิญตำรวจเชิญหน่วยทหารมาแล้วก็มาร่วมกับทางจังหวัดแล้วก็ทางกรมพัฒนาส่วนหน้า มาประชุมร่วมกันว่าเรา จะมีมาตรการ อะไรบ้างที่ผมชี้แจงนะครับทั้งการทหารทั้งงานการเมือง ทั้งการต่อสู้ทางความคิดการเสริมสร้างกำลังประชาชน มาประชุมกันวันนี้เพื่อกำหนดว่าใครจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร เดี๋ยวจะออกมาเป็นแผนแล้วก็กลับไปทำกันในพื้นที่
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกสั่งการให้หน่วยในพื้นที่พิจารณาใช้แนวทางทุ่งยางแดงโมเดลเข้าไปดำเนินการในหมู่บ้านเสริมสร้างความมั่นคง162หมู่บ้านโดยเริ่มในหมู่บ้านที่มีความเร่งด่วนเป็นลำดับแรกแล้วจึงขยายไปสู่หมู่บ้านอื่นๆนอกจากนี้ยังกำชับกองทัพภาคที่ 4 ปฏิบัติ 6 ภารกิจอย่างเคร่งครัด ทั้งเพิ่มปฏิบัติการในตอนกลางคืนโดยการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วและใช้อุปกรณ์พิเศษ จัดศูนย์สื่อสารระดับตำบลเพื่อรายงานสถานการณ์และทดสอบความพร้อม ทบทวนซักซ้อมแผนรปภ. ควบคุมพื้นที่และเส้นทางล่อแหลมและที่สำคัญคือการตรวจค้นต้องทำตามพยานหลักฐานที่มีอยู่ สำหรับแผนงานดำเนินการตามนโยบายทุ่งยางแดงโมเดลมี 13 ขั้นตอนเริ่มจากการเดินขบวนแสดงออกถึงการต่อต้านความรุนแรงการแจกจ่ายเสื้อเกราะวิทยุสื่อสารและอาวุธปืนซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์สำหรับความเข้มแข็งให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน การติดตั้งสัญญาณเตือนภัยสำหรับโรงเรียนการสร้างหมู่บ้านสันติสุขให้มีความเข้มแข็งและการเพิ่มกำลังตามแผนงานทางทหาร ขณะเดียวกันได้แบ่งพื้นที่เป้าหมายออกเป็น 3 เป้าหมาย เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยในส่วนของพื้นที่เสริมสร้างความมั่นคง ที่ยังคงปรากฏความเคลื่อนไหวของผู้ก่อความไม่สงบ จะต้องใช้ปฏิบัติการเชิงรุก เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหว พื้นที่เร่งรัดการพัฒนา ซึ่งเป็นพื้นที่ล่อแหลมต่อการก่อเหตุ และพื้นที่เสริมสร้างการพัฒนา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเหตุรุนแรง จะต้องใช้การพัฒนาอย่างยั่งยืน เท่าเทียมกับภูมิภาคอื่น ๆ ของประเทศ ทั้งนี้จะมีการประเมินผลภายใน 3 เดือน หากพบว่าทุ่งยางแดงโมเดลได้ผลเป็นที่น่าพอใจ จะขยายผลไปยังอำเภออื่น ๆ ครอบคลุมทั้ง 3 จังหวัดชายแดนใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา